หยุดทำไมล่ะครับ เดินมาสิ
เอาได้ถ่ายวิดีโอเหรอ
คุณป้าไปเที่ยวไหนมาครับ
ญี่ปุ่น
ได้เที่ยวเยอะ
ญี่ปุ่น
ตอนนี้เก้าโมงกว่าแล้วครับ ยังยังหมอกยังลงหนักอยู่เลยครับ
แทบมองไม่เห็นกัน
ฮะ
แทบจะมองไม่เห็นกัน
อืม อ่า bye bye กันหน่อยเล่ bye bye หน่อยเล่ bye bye ภูทับเบิก
บาย